ชอบวิชาสังคมค่ะ ครูสอนเข้าใจง่ายได้ใช้เทคโนโลยี ครูแป้งใจดีด้วยค่ะ
ครูแป้งให้ทำภาพยนตร์สั้น ให้ทำโปรแกรม Scratch แล้วก็ให้ทำโครงงานคุณธรรมค่ะ
ได้ทำแผนที่ประเทศจากโปรแกรม Canva สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
คุณครูแป้งมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยค่ะ
แบบเรียนอะไรแบบเข้าใจหมดเลยค่ะ หนูได้ทำทั้งโครงงานคุณธรรมแผนผังค่ะ หนูได้ของภาคอีสานค่ะ
เวลาได้เรียนกับครูแป้งได้มีความคิดพุ่งขึ้นฟ้าค่ะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเลยค่ะ ได้มีกิจกรรมต่างๆทำให้หัวเราะและยิ้มออกค่ะ
คุณครูวราทิพย์ ทรัพย์ธนาศิริ หรือที่ทุกคนชอบเรียกกันว่าคุณครูแป้งนะคะ ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จะรับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะได้รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าสังคมในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไป และยิ่งในสมัยนี้นะคะ เด็กๆนี่ชอบเทคโนโลยี ชอบใช้อินเทอร์เน็ตเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆสำเร็จรูปที่เกี่ยวกับการศึกษามากมายนะคะ เราในฐานะครูผู้สอนจึงต้องปรับเปลี่ยน วิธีการสอนนะคะ ก็จะนำเอาเทคโนโลยี เช่นโปรแกรม Canva โปรแกรม Scratch การสร้างภาพยนตร์สั้น YouTube Facebook TikTok ที่เด็กๆสนใจนะคะ มาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมในขณะที่เรียนนะคะ ก็จะเป็นการฝึกให้เขาได้คิด ใช้ทักษะการคิด ใช้ทักษะเทคโนโลยีต่างๆ มา บูรณาการในการทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งก็จะให้เด็กๆสร้างนิทานคุณธรรมนะคะ จากโปรแกรม Scratch ผลิตภาพยนตร์สั้นนะคะ ในหัวข้อคุณธรรมต่างๆ การเขียนแผนที่โดยใช้โปรแกรม Canva นะคะ และผลงานที่นักเรียนทำออกมานะคะ ก็จะให้นักเรียนนี่มีพื้นที่ในการไปโพสต์แสดงผลงานนะคะ นักเรียนก็จะเกิดความภูมิใจในตัวเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนโพสต์ไปแล้วสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนอื่น ๆ ได้ด้วยค่ะ
สวัสดีตอนเช้าที่สดใสนะคะค่ะ วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับผู้ปกครอง ค่ะก็เป็นคนที่ชอบเรียนวิชาสังคมมาตั้งแต่เด็กๆนะคะเพราะว่าคุณครูหรือว่าอาจารย์ที่สอนเนี่ยมีเทคนิคการสอนที่น่าสนใจสนุกเวลาเรียนค่ะก็เลยอยากมาเป็นคุณครูสังคมค่ะค่ะพอได้มาเป็นคุณครูสังคมแล้วนะคะปัญหาที่เจอส่วนมากก็เด็กๆก็จะบอกว่าวิชาสังคมเนื้อหาเยอะน่าเบื่ออะไรแบบนี้นะคะก็เลยเลือกนะคะเลือกเทคโนโลยีแอปพลิเคชันเช่น Scratch Canva นะคะใช้ในการจัดการเรียนการสอนซึ่งเป็นการเรียนที่หลากหลายมากขึ้นค่ะซึ่งการจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลายแล้วก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เป็นไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมเข้ามาใช้นะคะก็ประสบความสำเร็จในด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ถูกเสนอชื่อนะคะให้ได้รับรางวัล100,000ครูดีครูสอนดีวิชาสังคมของครุสภาค่ะและได้รับรางวัลครูดีในดวงใจปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ยากสำหรับเด็ก เด็กทุกคนจะบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะแล้วก็ยาก แล้วเด็กก็ไม่ค่อยสนใจ แต่ การจัดการศึกษาของครูวราทิพย์ ก็จะทำให้เด็กเกิดความสนใจ ซึ่งจะนำโปรแกรมต่างๆ เข้ามาประยุกต์ใช้แล้วก็จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การจัดกิจกรรมแบบนี้ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจและสนุกสนานในการเข้าเรียน พอเด็กได้ผลงานเด็กก็จะนำเสนอผลงานตัวเอง ก็จะทำให้เด็กมีความภาคภูมิใจในผลงานเขา แล้วก็จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าการเรียนสังคมไม่ใช่วิชาที่ยากเลยสำหรับเด็กสมัยนี้